นิทานเรื่องต้นกล้าพาเที่ยว ไปฟังกันเลยนะคะ ต้นกล้าพาเที่ยว ไปเที่ยวกันไหม เร็วไวอย่าช้า ขึ้นรถเลยจ้ะ ต้นกล้าพาไป พี่บิ๊กซ่าจ๋า ไปเที่ยวกันไหม เร็วไวอย่าช้า ขึ้นรถเลยจ้า ต้นกล้าพาไป พี่รถไฟจ๋า ไปเที่ยวกันไหม เร็วไวอย่าช้า ขึ้นรถเลยจ้า ต้นกล้าพาไป พี่ลูกบอลจ๋า ไปเที่ยวกันไหม เร็วไวอย่าช้า ขึ้นรถเลยจ้า ต้นกล้าพาไป พี่หมีนุ่มจ๋า ไปเที่ยวกันไหม เร็วไวอย่าช้า ขึ้นรถเลยจ้า ต้นกล้าพาไป พี่นิทานจ๋า ไปเที่ยวกันไหม เร็วไวอย่าช้า ขึ้นรถเลยจ้า ต้นกล้าพาไป แม่จ๋าแม่จ๋า ต้นกล้าเหนื่อยจัง ขอกอดเติมพลัง นั่งพักแป๊บหนึ่ง